เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
นั้นมาติดตามไปด้วยกันกับการซ้อมครั้งที่สองนะครับของ โมโตทูที่มอเตอร์แลนด์อารากอนครับ ไปครับไปดูการซ้อมของ โมโต ทู ในวันแรกหน่อยหนึ่ง โมโต ทู ในวันแรกเนี่ย เอาจริงๆผมก็ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับศักยภาพที่ก้องสมเกียรติจันทรา ทำได้แล้วก็เวลาต่อรอบที่ทำได้เหมือนกันนะครับขณะที่นักแข่งในกลุ่มนำทั้งแอรอนคาร์เนต รวมไปถึงออกุสโตเฟรนันเดส ก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเพราะว่าเป็นสนามที่พวกเขาคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ practice ที่สองครับแต่ว่าก่อนไปดู practice ที่สองครับมาดู practice หนึ่งก่อน practice หนึ่งเนี่ยเป็นออกุสโตเฟรนันเดสครับที่เร็วที่สุดเลยนาที ห้าสิบสองจุดเก้าสองห้า ตามด้วยแอรอนคาร์เนตและก็อลอนโซโลเปสอลอนโซโลเปสครับพอเข้ามาขี่แทนที่โรมาโนเฟนาติแล้วผลงานดีเหลือเกินนะครับตามด้วยอันดับที่สี่เปโดรคอสตาอันดับห้าเฟมินอัลเดเก top ห้าเป็นนักแข่งจาก นักแข่งจากประเทศสเปนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นออกุสโตเฟรนันเดสแอรอนคาร์เนตอลอนโซโลเปสเปโดรอคอสตาหรือแม้กระทั่งเฟมินอัลเดเกครับ อันดับที่หกเจคดิกสันครับอันดับที่เจ็ดโทนี่โบลิโนอันดับแปดสมเกียรติจันทรานะครับนักบิดชาวไทย ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีครับกับการซ้อมครั้งแรก อันดับที่เก้าฮอเก้นาบาโร่ครับ สิบเป็นของคามรอนโบบีเอครับคามรอนโบบีเอนักบิดชาวอเมริกันครับน่าเสียดายฤดูกาลน่าจะไม่แข่งใน โมโต ทู แล้ว นะครับเพราะว่าเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นโรค homesick ครับคิดถึงบ้านแบบหนักหน่วงก็จะย้ายกลับไปบิดในการแข่งขันโมโตอเมริกาในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ อันดับที่สิบเอ็ดนักบิดอเมริกันอีกคนหนึ่งครับโจโรเบิร์ตส์สิบสองมาโกสลามิเรสสิบสามอายุกุระครับเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับโอกุระสิบสี่อัลเบิร์ตอาเรนาสครับ สิบห้ามาเซลชอตเตอร์สิบหกฟิลิปซาลาชครับสิบเจ็ดเป็นของซิโมเน่คอสซี่ อันดับที่สิบแปดครับมาริโอกอนซาเลสสิบเก้าอเลสซานโดซักโคเน่ครับยี่สิบเชเลสติโนวีเอติวีเอติสนามนี้ลำบาก ดูเหมือนจะไม่เข้าทางเขาเสียเลยนะครับยี่สิบเอ็ดเซนาอาร์เกสครับยี่สิบสองแบร์รี่บอลเตอร์สยี่สิบสามเป็นของซอนต้าวาเดนคูเบิร์กครับยี่สิบสี่โบเบนสไนเดอร์ยี่สิบห้านิโคโลโตเนลลี่ครับ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นของลอเรนโซ ดาลาปอต้าตามด้วยเจเรมี่โอโคบาอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ อันดับที่ ยี่สิบแปด เคมินคูโบ ยี่สิบเก้า ชอนดิแลนเคนลี่ครับ แล้วก็ สามสิบ เป็นของไทกะฮาดะนะครับ ลงบิด wild card ในสนามนี้ นี่ครับออกุสโต เฟร์นันเดส ก็ได้ฉลองสัญญาใน MotoGP แล้วครับ ปีหน้าก็จะย้ายไปบิดร่วมกันกับ Gas Gas Tech ทรี ซึ่งก็เป็นความฝันของนักแข่งทุกคนแล้วครับ จะได้ขยับขึ้นสู่ MotoGP ก่อนแข่งมีภาพแพลมๆออกมานิดนึงนะครับ กับการถ่ายภาพในสนามนะครับ โอ้โห ไม่เป็นความลับเลย ใส่เสื้อ Gas Gas อีกนะครับ แล้วตอนนี้เป็นจ่าฝูงบนแชมเปี้ยนชิพด้วยครับออกุสโต เฟร์นันเดส เปโดร คอสตาครับเนดมินแพลครับ เอาภาพมาให้ผม จังหวะน้องเงยหน้าครับ คางออกเลยอ่ะ และนี่เชเลสติโน วีเอตติครับ ค่อนข้างเหนื่อยสนามนี้นะครับ อดีตจ่าฝูง ตอนนี้ต้องเจอกับความยากลำบากกับการแข่งขันที่ มอเตอร์แลนด์อารากอนแล้วครับ เชเลสติโน วีเอตติ ก้องสมเกียรติจันทราครับ มีกล้องจับไปอยู่บ่อยครั้งนะครับ ในการซ้อมครั้งที่หนึ่งและสอง แล้วก็เท่าที่ดูสนามนี้เนี่ยเหมือนก้องจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากพอสมควร run แรก ช่วง practice ที่หนึ่งเนี่ยเขาลงซ้อมแบบ run เดียวยาวๆเลยนะ วิ่งเพื่อที่จะหา race pace เช็คความพร้อมต่างๆในการ setting นะครับ นี่คือวิธีการทำงานในสนามที่ก้องนั้นทำผลงานได้ดี คือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ช่วงที่ทีมเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้ นะครับ เปลี่ยนให้เขาลงซ้อมเนี่ย practice หนึ่ง สอง สาม อ่า practice ที่หนึ่งจะลงไปวิ่งสัก สองถึงสาม run นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก้องเองเคยลงซ้อมด้วยการลงซ้อม run แรก อ่า practice แรกเนี่ยด้วยหนึ่ง run ยาวๆ ดังนั้นเนี่ยพอกลับมาทำงานแบบนี้ ก้องเองก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น กับการแข่งขันจริงนะครับ เชลิสโนวีเอติครับล้มไปที่โค้งสิบสี่ คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเป็นสนามที่ไม่ค่อยเข้าทางกับ เชเลติโนวีเอติเท่าไหร่ แต่ นักบิดแบบวีเอติครับ ซ้อมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่พอครั้งที่สามไปจนถึง qualify เขามักจะทำ grid start ได้ดี นะครับ เดี๋ยวดังนั้นมาติดตามกันดูว่า วีเอติจะยกระดับผลงานได้ดีกว่านี้ไหม นี่ครับ วีเอติลงไปที่โค้งสิบสามครับ กลิ้งไปเลยครับ โอกุระครับ teammate ของก้องสมเกียรติจันทรา ในการซ้อมวันแรกเองก็ต้องทำการบ้านหนักนะครับ ปีที่แล้วผลงานดีกว่าก้องนะครับ แต่ว่าในการซ้อมสองครั้งแรกยังคงเป็นรองก้องสมเกียรติอยู่ จบการซ้อมครับแอรอนคาเนตมาขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงได้นะครับนาที ห้าสิบสองจุดแปดห้าสอง ตามด้วยออคุโซเฟรนันเดสอันดับที่สองครับอลอนโซโลเปสอยู่อันดับสามอยู่ครับอันดับที่สี่เนี่ยเป็นของเจ็คดิกสันอันดับห้าโทนี่อโบลิโนครับหกเป็นของเปโดคอสตา เจ็ดครับอัลเบิร์ตอารีนาสอันดับที่แปดเฟมินดาเดเกครับอันดับที่เก้าโจโรเบิร์ตส ก้องสมเกียรติจันทราอยู่อันดับที่สิบครับก็เวลาต่อรอบเนี่ยก็ยึดเอาจาก practice ที่หนึ่งครับขณะที่ practice สองครับช้าลงไปเล็กน้อย อันดับที่สิบเอ็ดครับมาโกสรามิเรสสิบสองไอโอกุระครับอันดับที่สิบสามครับเป็นของฮอเก้นาบาโร สิบสี่ครับซอนต้าวันเดนคูเบิร์ก อันดับที่ สิบห้าครับ เป็นของคาร์บอนโบบีเออันดับที่สิบหกฟิลิปซาลาชครับอันดับที่สิบเจ็ดครับเชเลสติโนวีเอติเวลาไม่ดีเลยครับเชเล่อันดับที่สิบแปดครับโบเบนสไนเดอร์ อันดับที่สิบเก้าซิโมเน่คอซี่ครับ อันดับที่ยี่สิบเป็นของมาริโอกอนซาเลสยี่สิบเอ็ดอเลสซานโดซักโคเน่ครับยี่สิบสองมาเซลช็อตเตอร์ ยี่สิบสามแบร์รี่บอลเตอร์สครับยี่สิบสี่ซอน เชนนาแอเกสครับยี่สิบห้าลอเรนโซเดลาปอต้าอันดับที่ยี่สิบหกแล้วครับเป็นของเคมินคูโบ นี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าขยับทำผลงานได้ดีมากแล้วก็ไล่ตามผู้นำอยู่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า วินาที ค่อยๆลดเวลาลงมาเรื่อยๆครับในสนามที่เขาลงแข่งมาแล้วหลายครั้งนะครับดังนั้นมาที่สนามแห่งนี้ก็ เรียกความมั่นใจได้พอสมควรสำหรับ เค เค ซัง เคมินคูโบ จาก Yamaha วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ครับอันดับที่ยี่สิบเจ็ด นิโคโล โตเนลลี่ครับยี่สิบแปด เจเรมี่ โอโคบา ยี่สิบเก้า เป็นของชอนเดแลน เคลลี่แล้วก็อันดับที่สามสิบนะครับเป็นของไทกะฮาดะ ก่อนแข่งสนามนี้ครับมาดูคะแนนสะสมกันหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เป็นทางด้านของออกุสโต เฟร์นันเดสครับนำอยู่แต่ว่านำโอกุระอันดับสองแค่สี่แต้ม แอรอนคาเนตอันดับที่สามครับขณะที่เชเลสติโนวีเอตินั้นรูดลงไปอยู่ถึงอันดับที่สี่ จากการที่ผิดพลาดบ่อยครั้งแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นออกสตาร์ทฤดูกาลออกสตาร์ทขึ้นฤดูกาลหลังมาอันดับที่ห้าเนี่ยเป็นของโทนี่อาโบลิโนครับ พอไล่ลงมาถึงอันดับที่เก้าครับก้องสมเกียรติจันทราเก็บมาได้ร้อยคะแนนแล้วเป็นผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของเขากับการแข่งขันเวิลด์กรังปรีเลยครับ และนั่นคือ บทสรุปนะครับในการซ้อมวันแรกของ โมโต ทู ที่มอเตอร์แลนด์อารากอน ถือว่าสถานการณ์ต่างๆค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวครับจบวันแรกด้วยการที่แอรอนคาเนตแหละครับเฉือนทางด้านออกุสโตเฟร์นันเดสขึ้นมาเป็นผู้นำขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราจบวันแรกในอันดับที่สิบ ซึ่งก็น่าสนใจว่าถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ยังทำผลงานได้ดีอยู่เกาะติดอยู่ในท็อป สิบ ได้นะครับโอกาสที่จะทะลุเข้าสู่ คิว สอง แบบอัตโนมัติก็มีและการลุ้นตำแหน่งท็อป ห้า เพื่อที่จะไล่บี้กับการแข่งขันเพื่อลุ้นโพเดียมในวันอาทิตย์ก็ยังคงเปิดกว้างสำหรับก้องสมเกียรติจันทราแต่ว่าสนามนี้ครับ ต้องยอมรับว่านักบิดสเปนมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยเฉพาะแอรอน คาเนต ออกุโซ เฟรนันเดส เปโด อาคอสตาเหล่านี้เนี่ยครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแข็งแกร่งแล้วกลับมาแข่งขันในสนามที่มันเป็น iconic เป็นสนามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากอย่างอารากอนเนี่ย คนที่แข่งมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ปรับตัวได้ดีเนี่ยก็จะทำผลงานได้ดี เอาละครับก็เป็นบทสรุปครับของโมโตทูที่เอามาฝากกันครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า